ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมอุ่นใจรวมไปถึงแฟนบอลก็พลอยอุ่นใจไปด้วยแล้วนับตั้งแต่ดาบิด เดเคอาเดินออกจากสโมสรแห่งนี้แมนยูก็ยังไม่สามารถที่จะหาตำแหน่งผู้รักษาประตูที่สามารถไว้ใจในการป้องกันประตูได้เลยจนกระทั่งการมาของเซนเนอร์ลาเมนผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวเบลเยียมที่ย้ายมาจากทีมเรอัลอันเบิร์ตในลีกเบลเยียมมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรดีลนี้ก็ถือว่าเป็นอีกดีลหนึ่งเลยนะคะที่เกิดการตั้งคำถามมากมายว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเลือกคว้าผู้รักษาประตูคนนี้แทนที่จะเลือกเอมมี่มาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าเซนเนอร์ลาเมนเป็นผู้รักษาประตูที่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรแล้วก็อายุแค่เพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับสโมสรท้องถิ่นก่อนที่จะเข้าร่วมอะคาเดมี่ของคลับบรูจพอในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้มีโอกาสไปเล่นให้กับทีมรอยัลอันเวิร์ปแล้วการย้ายทีมครั้งนี้มันก็ทำให้เซนเนอร์ลาเมนเขาได้มีโอกาสในการลงเล่นแบบสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เซนเนอร์ลาเมนเขาก็ทำผลงานได้ดีเลย มีสถิติในการเซฟลูกอยู่ในระดับท็อป สิบ ของลีกชั้นนำของยุโรปแล้วก็ยังทำสถิติในการเก็บคลีนชีตมากที่สุดในลีกเบลเยียมอีกด้วย เซนเนอร์ลาเมนส์ก็ได้รับการยกย่องเลยนะคะว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูสมัยใหม่ที่มีปฏิกิริยาแล้วก็ความเร็วในการป้องกันประตู มีรูปร่างที่สูงใหญ่ทำให้เขาสามารถป้องกันลูกกลางอากาศได้ดีร่วมกับการเล่นบอลด้วยเท้าแล้วก็มีความสามารถในการจ่ายบอลยาวซึ่งก็เป็นทักษะอีกทักษะหนึ่งนะคะที่ผู้รักษาประตูในสมัยใหม่ควรจะมี การโชว์ฟอร์มที่ดีของเซนเนอร์ลาเมนมันก็ทำให้เขาถูกมองอีกว่าเป็นผู้รักษาประตูแห่งอนาคตที่สามารถจะพัฒนาเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกได้แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในตัวแทนของติโมกูตัวในทีมชาติเบลเยียม การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจในการคว้าตัวเซนเนอร์ลาเมนมาร่วมทีมอะทางสโมสรก็ได้มีการประเมินนะคะแล้วก็มีการวิเคราะห์มาอย่างดี โดยเฉพาะการมองถึงอนาคตในระยะยาวแล้วก็ความต้องการที่จะเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งของผู้รักษาประตู หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมก็ต้องประสบปัญหาอย่างมากในเรื่องของฟอร์มการเล่นของอังเดโอนาน่าแล้วก็อันไทบาอินดี เซนเนอร์ลาเมนก็ถูกมองอีกนะคะว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีความเก่งในรอบด้าน มีความครบเครื่องแล้วก็เหมาะมากๆในการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ เหมือนกับผู้รักษาประตูระดับโลกอย่างมานูเอลนอยเออร์นะคะแล้วก็เพื่อนร่วมชาติของเขาอย่างทีโบกูตัว สไตล์การเล่นที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเซนเนอร์ลาเมนมันคือการเป็นผู้รักษาประตูเท้าไวเขาเล่นบอลด้วยเท้าได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็มีความมั่นใจในการรับส่งบอลออกบอลหน้าประตูแล้วก็ยังไปช่วยกองหลังในการแกะ pressing ของคู่แข่ง สถิติก็แสดงให้เราเห็นเลยนะคะว่าเขาสามารถที่จะออกบอลไปข้างหน้าได้ดีในบรรดาของผู้รักษาประตูที่อายุน้อยๆเซนเนอร์ลาเมนส์ยังได้รับการยกย่องอีกนะคะว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟแบบ shot stopper ได้เก่ง มีปฏิกิริยาที่รวดเร็วโดยเฉพาะการเซฟในระยะใกล้ และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมีควบคู่ในการป้องกันประตูนั้นก็คือการยืนตำแหน่งแล้วก็การปิดมุมที่ดี การยืนตำแหน่งที่ดีก็จะมีส่วนช่วยให้ประตูสามารถเซฟลูกฟุตบอลได้ง่ายขึ้น ซึ่งเซนเนอร์ลาเมนส์เขาก็จะมีความสามารถในการยืนตำแหน่งเพื่อจะปิดมุมของคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยม และเขาก็ยังมีความสมดุลในด้านร่างกายในการพุ่งไปปัดบอล แม้ว่าฟุตบอลจะพุ่งมาหาเขาหลากหลายทิศทางก็ตามด้วยความสูงของเขาทั้งหมด หนึ่งร้อย เก้าสิบสาม เซนติเมตรเลยนะ การรับบอลหรือว่าการตัดบอลกลางอากาศเซนเนอร์ลัมเมนเขาทำได้ดีเลยแหละ แต่ก็นั่นแหละค่ะ การที่เราจะก้าวไปเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกได้มันก็ต้องอาศัยความพยายาม ด้วยสไตล์การเล่นที่มีความดุดันของเซนเนอร์ลัมเมนน่ะ การออกมาเพื่อจะปิดมุมแล้วก็ตัดบอลน่ะ มันทำให้บางครั้งเขามีความเสี่ยงหากว่าเขาจะถูกจับทางได้ แล้วมันก็อาจจะนำพาไปสู่จังหวะที่มันทำให้เกิดการผิดพลาด แล้วมันก็อาจจะทำให้ทีมสามารถเสียประตูจากพื้นที่ว่างที่ทิ้งไว้ ตอนนี้มันก็อาจจะเร็วไปที่จะบอกว่าการเข้ามาของเซนเนอร์ลามินมันจะสามารถช่วยแก้ปัญหาตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนยูได้ แต่การที่เขาลงเล่นให้กับแมนยูไปแล้วสองนัดก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าเขาทำได้ดีมาก โดยเฉพาะนัดไปเจอลิเวอร์พูลเขาก็โชว์เซฟลูกยิงหลายครั้งหลายลูกของอิซัก ถ้าพูดแค่ฟอร์มการเล่นที่เขาลงเล่นก็มีทรงอยู่นะ ลูกง่ายๆก็ไม่มีพลาดแล้วก็ลูกยากๆก็ยังเซฟได้ ส่วนในระยะยาวก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาจะสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็รักษาฟอร์มให้กลายเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกได้หรือไม่ และเขาจะสามารถทำให้แฟนบอลปีศาจแดงอุ่นใจไปได้แค่ไหนก็ต้องมารอเชียร์กันนะคะ